ก่อนจะฟังคลิปนี้ รบกวนทุกคนอ่าน description อยู่ใต้คลิปด้วย เพราะจะเป็นการเปิดนำที่ทำให้เข้าใจในบทถัดๆไป สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูเนื้อหาในหนังสือ ความเร้นลับของเวลา ที่เขียนโดยท่านอาจารย์สมภารพรหมทา เป็นหนังสือที่แอดมินอ่านแล้วรู้สึกชอบมาก และชื่นชอบผลงานทางวิชาการของท่านมาก เป็นไปได้หรือไม่ที่จะย้อนกลับไปในกาลเวลา คำถามนี้อาจฟังดูไร้สาระในความรู้สึกของใครหลายๆคน เพราะไม่ได้มีประโยชน์ หรือเกี่ยวข้องกับสิ่งที่พบเห็นจริงในชีวิตประจำวัน แต่ทุกคนคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจ และกระตุ้นจินตนาการอย่างยิ่ง ไม่เช่นนั้น วรรณกรรม หรือภาพยนตร์มากมายหลายเรื่อง คงไม่หยิบยกประเด็นนี้มาเป็นแก่นแกนสำคัญดึงดูดทุกคน ผู้ชมจำนวนมากให้ติดตาม ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคสมัยก็ตามที เนื้อหาในหนังสือ ความเร้นลับของเวลา จะพาทุกคนไปวิเคราะห์หาคำตอบโดยอาศัยทฤษฎี รวมทั้งข้อมูลอ้างอิงจากหนังสือเล่มสำคัญๆในวงการวิทยาศาสตร์และปรัชญา ซึ่งอาจไม่ใช่ข้อสรุปตายตัว แต่ก็คงพอจะช่วยคลายปมเรื่องการย้อนเวลาดังกล่าวได้บ้าง ส่วนที่เหลือนั้นขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของทุกคน แต่ละคนว่าจะมองหรือตัดสินอย่างไร เวลาเป็นนามธรรมจับต้องด้วยประสาทสัมผัสอันได้แก่ ตาหูเป็นต้นไม่ได้ ของที่เป็นนามธรรมนั้นต้องใช้ปัญญาจึงจะสามารถจับต้องได้ มีวิชาอยู่แขนงหนึ่งที่มนุษย์เราคิดค้นขึ้นเพื่อศึกษาของที่เป็นนามธรรม วิชานี้คือปรัชญา สำหรับผู้ที่เคยเรียนปรัชญามาบ้าง ย่อมจะพอทราบว่า เรื่องของเวลานี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่วิชาปรัชญาให้ความสนใจศึกษาค้นคว้าคู่กับเรื่อง อวกาศ คนสมัยใหม่โดยเฉพาะเยาวชนคนหนุ่มสาวที่เกิดมาท่ามกลาง วัฒนธรรมไฟฟ้ายากจะมองเห็นและเข้าใจสิ่งที่เป็นนามธรรม อย่างเช่น เวลาและอวกาศ เมืองใหญ่ๆ อย่างกรุงเทพมหานครนั้น กลางวันก็มองไม่เห็นดวงตะวัน เพราะอยู่กันแต่ในตึก ตกกลางคืนก็มองไม่เห็นดวงดาว เพราะแสงไฟที่สว่างจ้าทั่วทั้งเมืองบดบังเอาไว้หมด โลกของเยาวชนเหล่านี้จึงกลายเป็นโลกอันจำกัด ความคิดอันเป็นนามธรรมนั้นน่าจะมีอยู่แล้วในคนทุกคน ถ้าเด็กๆของเราเหล่านี้ถูกปล่อยออกไปอยู่กับธรรมชาติ มีโอกาสได้เห็นดวงดาว ดวงตะวัน และดวงจันทร์ได้สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล ได้เห็นสายน้ำความร่วงโรยของใบไม้ การผลิใบแตกหน่อ ตลอดถึงการตายและเกิดแทนที่กันของสรรพสิ่งในธรรมชาติ ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ล้วนแล้วแต่คือสภาพแวดล้อมที่สำคัญของการเพาะบ่มปัญญา อันจะทำให้มนุษย์เราก้าวข้ามการรับรู้อันจำกัด อันได้แก่การมองเห็นเฉพาะโลกแห่งวัตถุ และคิดเพียงจะหาความสุข ความสำราญจากการบริโภควัตถุเหล่านี้เท่านั้น เวลานี้เราอาศัยอยู่บนดาวดวงหนึ่งที่เรียกชื่อกันว่า โลก โลกใบนี้ก็กำลังล่องลอยอยู่ท่ามกลางที่ว่างอันกว้างใหญ่ไพศาลที่สมมุติ ชื่อเรียกกันว่า อวกาศ โดยมีดวงดาวอีกนับอนันต์ล่องลอยอยู่เป็นเพื่อนของเราเต็มห้วงอวกาศไปหมด อวกาศตามที่บรรยายมานี้ ดูจะเป็นนามธรรมน้อยกว่าสิ่งที่เรียกกันว่า เวลา เพราะเมื่อกล่าวถึงอวกาศ เราจะมองเห็นดวงดาวจำนวนอเนกอนันต์ตามที่ว่ามาแล้วนั้น จะอย่างไรก็ตาม ตัวอวกาศจริงๆ อันได้แก่ สถานที่โล่งๆ อันกว้างใหญ่นั้นก็เป็นนามธรรมไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเวลาเลย สถานที่อันโล่งๆนี้มีขอบเขตไหมหรือว่าไม่มี เพียงแค่คำถามนี้ก็ก่อให้เกิดปริศนามากมายแล้ว นี่ขนาดเรายังไม่ได้ถามว่า แล้วเจ้าสถานที่อันโล่งๆนี้เกิดมาได้อย่างไร หรือว่ามันไม่เคยเกิดไม่เคยมีอยู่มาแต่ต้นแล้ว เวลาอันเป็นนามธรรมนั้นยากจะสังเกตเห็น แต่ก็มีเวลาอันเป็นรูปธรรมที่มนุษย์เราอาจสังเกตได้ เวลาอันเป็นรูปธรรมนี้มีทั้งชนิดที่เป็นของธรรมชาติ และที่มนุษย์เราประดิษฐ์ขึ้น เวลาธรรมชาตินั้นอาจดูได้จากฤดูกาลและการปรากฏของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เป็นต้น มนุษย์เรารู้จักทำปฏิทินมาแต่สมัยโบราณแล้ว จากการสังเกตดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และฤดูกาลต่อมาเมื่อวิชาดาราศาสตร์พัฒนามากขึ้น การสังเกตธรรมชาติก็ยิ่งแม่นยำมากขึ้น และเพื่อให้การวัดเวลาธรรมชาติมีความเที่ยงตรงมากขึ้น มนุษย์ก็พัฒนาเครื่องวัดที่เรียกกันในปัจจุบันว่า นาฬิกาให้เที่ยงตรงยิ่งขึ้น เรากำหนดเวลาเป็นวินาที นาทีชั่วโมงวันเดือน และปีขึ้น เวลาในรูปของวัน และปีเป็นต้นนี้คือเวลา รูปธรรมชนิดที่เกิดจากการประดิษฐ์ของมนุษย์ การทำความเข้าใจเรื่องเวลาสำหรับผู้ไม่มีพื้นฐานทางปรัชญามาก่อน อาจเริ่มด้วยการแยกสองสิ่งนี้ออกจากกัน สิ่งแรกคือ นาฬิกา สิ่งที่สองคือ เวลา เวลานั้นมีอยู่ก่อนที่จะมีมนุษย์ถือกำเนิดขึ้นในโลก หรือแม้แต่อาจจะมีก่อนที่จะมีโลก ดวงดาวกาแล็กซี่ก็เป็นได้ ขอให้นึกวาดภาพก่อนจะมีการสร้างโลกโดยพระเจ้า ในสภาวะนั้นมีแต่อวกาศอันเวิ้งว้างมืดมิด และเวลาที่เคลื่อนคล้อยไปข้างหน้าอย่างสม่ำเสมอ เวลาอันเป็นนามธรรมและมีมาคู่อวกาศอันเวิ้งว้างนี้ เปรียบเสมือนสายน้ำที่ไม่อาจมองเห็น ต่อมาเมื่อมีโลกจะเพราะพระเจ้าสร้างหรืออะไรก็ตามแต่ และมีมนุษย์ มนุษย์ก็คิดหาวิธีวัดเวลาขึ้น ผ่านทางการประดิษฐ์ปฏิทินและนาฬิกา สมมุติว่าวันหนึ่งโลกและสรรพสิ่งในจักรวาลนี้มีอันต้องสูญสลาย กลายเป็นความว่างเปล่าไปหมด เหลือแต่อวกาศที่โล่งๆ เราก็เชื่อกันว่า เวลาอันเป็นนามธรรมดั้งเดิมนั้นจะยังมีอยู่ต่อไป ในแง่นี้ อวกาศและเวลาดูจะมีสถานะเป็นสิ่งนิรันดร์ อวกาศคือสนามอันเป็นนิรันดร์สำหรับรองรับการปรากฏตัวของประดา สิ่งชั่วคราวทั้งหลายดวงดาวและมนุษย์นั้นคือสิ่งชั่วคราว ผ่านมาแล้วก็จะผ่านไปเวลานั้น คือตาข่ายอันเป็นนิรันดร์ที่ครอบสรรพสิ่งที่ผ่านมาชั่วคราวทั้งหลายเหล่านั้น เอาไว้ภายในกรงอันแข็งแกร่ง ไม่มีอะไรภายในกรงแห่งกาลเวลานี้ สามารถอยู่ยืนยาวเป็นอมตะ ภายในกรงอันกว้างใหญ่ไพศาลของกาลเวลานี้เราจะสังเกตเห็นแต่ความเกิด ความเสื่อมและความสิ้นสลายของสรรพสิ่งเป็นอยู่เช่นนั้น วันแล้วก็วันเล่า ปกติมนุษย์เราพยายามคิดหาทางลัด เพื่อประหยัดแรงงานมานานตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว ชาวอียิปต์สร้างพีระมิด โดยการยกเอาหินก้อนโตๆขึ้นไปเรียงซ้อนกันได้ ก็เพราะรู้จักทางลัด อันได้แก่เครื่องมือสำหรับทุนแรง เราเถียงกันเรื่องจะสร้างหรือไม่สร้าง คลองคอขอดกระ ก็เพราะคลองนี้มีสถานะเป็นทางลัดทางการเดินเรือ ทางลัดที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นทางลัดในแง่ของอวกาศ คือเป็นทางที่เราคิดว่าสั้นที่สุดที่เชื่อมจุด2จุดในอวกาศเข้าด้วยกัน การมีทางลัดในเชิงอวกาศนี้เป็นสิ่งที่นักคิดสมัยโบราณ ทั้งที่เป็นนักปรัชญา นักวิทยาศาสตร์ หรือนักศาสนารู้จักกันดี และสิ่งนี้ก็คือที่มาสำคัญของการคิดหาทางลัดในทางเวลา ทำอย่างไรเราจึงจะลัดจากพ.ศ. 2546 นี้ไปยังพ.ศ. 2550 โดยไม่ต้องรอเวลาตามปกติถึง 34 ปี ทำอย่างไรเราจึงจะลัดจากวันนี้กลับไปเมื่อ 40 ปีที่แล้ว เพื่อไปแก้ไขความผิดพลาดบางอย่างที่เราคิดว่าสำคัญมากต่อชีวิตเราในวันนี้ จินตนาการเหล่านี้หลายคน เมื่อแรกได้ยินก็อาจรู้สึกว่าเป็นเรื่องเหลวไหล แต่ถ้าถามกันจริงๆว่าทำไมจึงคิดว่าเป็นเรื่องเหลวไหล คนส่วนใหญ่ก็อธิบายไม่ได้ ศาสนา ปรัชญา และวิทยาศาสตร์ตามที่เรียนกันอยู่สมัยนี้ เป็นเรื่องถูกแยกจากกัน สมัยก่อนนั้น วิทยาการสามแขนงนี้เกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิด คำสอนบางอย่างในทางศาสนานั้นอาจพิจารณาได้ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องเวลา หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับทางลัดในทางเวลาด้วยเช่น คำสอนเรื่องนิพพานและสังสารวัฏในพุทธศาสนา สังสารวัฏนั้นแม้จะเป็นเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ที่เกี่ยวข้องกับอวกาศ คือเราจะต้องไปเกิดที่โน่นที่นี่ในจักรวาลนี้ ตามแรงของกรรมที่เป็นตัวกำหนดภพภูมิ แต่ใจความหลักของสังสารวัฏก็เป็นเรื่องความยาวไกลทางกาลเวลา การเกิดซ้ำๆกันอยู่ชาติ แล้วชาติเล่านั้น พุทธศาสนาถือว่าเป็นเรื่องน่าเบื่อหน่าย นิพพานนั้นคือการหยุดเวลาของสังสารวัฏ ยิ่งนิพพานได้เร็วเท่าใด ก็ประหยัดเวลามากเท่านั้น พุทธศาสนาบางนิกาย เช่นนิกาย เซน เสนอทางลัดในทางเวลาเอาไว้มาก ดังปรากฏในสูตรของเว่ยหลางเป็นต้น ที่กล่าวมาแต่ต้นจนกระทั่งบัดนี้ ดูเหมือนจะเน้นความคิดเรื่องเวลาสำหรับคนที่ชอบคิด ชอบอ่านหนังสือ บางท่านอาจสงสัยว่าเวลาชนิดที่เป็นประโยชน์สำหรับชาวบ้านนั้นมีบ้างไหม ดังที่กล่าวไว้ตอนต้น เวลาเป็นความคิดเชิงนามธรรม ต้องอาศัยปัญญาจึงจะจับต้องเวลาได้ วัฒนธรรมไทยบางอย่างโดยเฉพาะการขับรถบนทางด่วนนั้น ผมคิดว่าวางอยู่บนรากฐานของการไม่สามารถรับรู้เรื่องที่ลึกซึ้งในทางเวลาได้เลย เราแยกไม่ได้ว่าระหว่างการขับรถ 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กับ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้น มีนัยสำคัญทางเวลาต่างกันอย่างไร เมื่อแยกไม่ได้อุบัติเหตุ จึงเป็นสาเหตุหลักของการล้มตายของผู้คนภายในประเทศนี้ต่อไป ที่สำคัญคือ คนที่จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัย ก็ไม่จำเป็นต้องแยกแยะความต่างทางเวลาที่กล่าวข้างต้นนั้นได้ ฝรั่งนั้นเราอาจตำหนิว่าไม่ดีหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องการพยายามเอาเปรียบเราในทางการค้าขาย แต่วัฒนธรรมบางอย่างของฝรั่งนั้น สมควรที่เราต้องเรียนรู้ วัฒนธรรมฝรั่งนั้น มองเห็นเวลาไม่น้อยไปกว่า อวกาศ หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ เวลาไปต่างประเทศแล้ว ถามทางเราจะได้รับการบอกเล่าในแง่เวลาเช่น เดินไปทางนั้นราว 15 นาทีก็จะถึง ผมเพิ่งย้ายบ้านมาอยู่ชานเมืองในเขตปทุมธานี คนมักอุทานว่าแหมไปอยู่ไกลเหลือเกิน ไกลในที่นี้คือ 43 กิโลเมตรจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ บ้านใหม่ผมนี้เมื่อเทียบกับบ้านสุทธิสารเดิมต่างกันมากในแง่ระยะทางอวกาศ แต่เท่ากันในแง่เวลา คือเดินทางมาทำงานที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยใช้เวลาพอๆกัน ผมเลือกย้ายบ้านจากพื้นฐานความคิดเรื่อง เวลาขับรถ ผมจะเตือนตัวเองในเรื่องเวลาว่าอย่าแลก 10 หรือ 20 กิโลเมตร ที่ได้เพิ่มมาใน 1 ชั่วโมงกับความปลอดภัยเป็นต้น เวลาจะยังอยู่กับชีวิตเราโลกและจักรวาลต่อไปไม่ว่าเราจะรับรู้หรือไม่ก็ตาม เวลานั้นพินิจให้ดี มีคุณต่อเรามาก อย่างน้อยก็ในแง่ของความไม่ประมาท และท้ายที่สุด คุณประโยชน์ที่สำคัญที่สุดของเวลาตามความเห็นของผมก็คือ การให้ความยุติธรรมแก่ทุกชีวิตเสมอเหมือนกัน อวกาศนั้นเหมือนเวทีละคร ส่วนเวลานั้นจะทำหน้าที่ปิดฉากเมื่อละครจบ คนบางคนสมัยมีชีวิตอาจก่อกรรมทำเข็ญแก่เพื่อนมนุษย์มาก แต่ท้ายที่สุด เวลาจะปิดฉากชีวิตเขาเอง คนรวยคนจน คนฉลาดคนโง่ คนสูงศักดิ์คนไร้เกียรติ ท้ายที่สุดก็เสมอกันที่เรื่องเวลา เราทุกคนมีช่วงชีวิตราว 70 ปีเท่ากัน ต่อรองไม่ได้ ซื้อเพิ่มก็ไม่ได้ นี่คือความยุติธรรมโดยแท้ ในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมานี้ หนังสือของผู้เขียนส่วนใหญ่จะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องทางศาสนาหรือไม่ก็ปรัชญา หนังสือเล่มที่ท่านจะได้อ่านต่อไปนี้ ค่อนข้างจะแตกต่างจากหนังสือทุกเล่มของผู้เขียนที่ผ่านมา กล่าวคือ หนังสือนี้เกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์ ท่านทุกคนบางท่านที่ติดตามงานของผู้เขียนมาบ้าง อาจประหลาดใจว่าผู้เขียนมายุ่งอะไรกับเรื่องทางวิทยาศาสตร์ เพื่อตอบข้อข้องใจที่ว่านี้ ผู้เขียนขอถือโอกาสชี้แจงดังนี้ แม้ว่าโดยการงานและการศึกษาผู้เขียนจะเดินมาในสายของศาสนาและปรัชญา แต่สิ่งหนึ่งที่ดึงดูดความสนใจของผู้เขียนมาตลอดเวลาก็คือ วิทยาศาสตร์